ด้วย rematch ใช่ไหมต้องกด rematch เอาแล้วหายไปไหนคนหนึ่งอะ คาโก้เหรอคาโก้หลุดเหรอ ไม่เป็นไร3คนก็ได้ เจอนี่ เด็กโรบอกเฮ้ยนี่เลยในเมืองว่ะ หรือว่าเล่นได้แค่3คนเหรอหรือไง นั่นติดแล้วยังไม่ติดเกมสุดท้ายนี่ไงเรา ตัดสินก่อนตัดสิน โอ้โหแล้วโคตรแคบเลยแบบนี้ โอ้ยไอเป็ดไอเป็ด เป็ด เป็ดเป็ดไปเอ้ยเป็ดอย่ามาตีตรงนี้ ไอ้นั่นมันชาร์จเห็นไหมน่ะนี่แน่โอ้ยมีระเบิดด้วยเหรอโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนรัวๆเลยเว้ยเฮ้ยหลามแล้วกัน หลาม อุ้ยอุ้ยจะล่วงจะล่วง เฮ้ยไม่ล่วงว่ะ แอบแถวนี้ก่อน <laughs> อำพรางอำพราง อำพรางอำพราง มาช่วยแล้ว นี่แน่อุ้ยอุ้ยเป็ดมันพ่นลำแสงได้ด้วยวะเฮ้ย เป็ดอะไรวะมันพ่นลำแสงได้นี่เชียเป็ดเป็ดประหลาดนี่แน่ ไอ้เป็ดประหลาดโอ๊ย เราเน้น 3 4 5นี่แหละเราเน้น3 4 5เฮ้ยไอ้เป็ดนี่มันก็โหดเหมือนกันนะ ชาร์จรอชาร์จรอ บับเอ้ยโอ้โหฝั่งนี้มันกว้างว่ะ ไอเป็ดเอ้ยเป็ดไม่ล่วงวะอุ้ย อุ้ย combo ระยะใกล้ อุ้ยอุ้ย นี่ไง อุ้ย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 นัวนัวนัว บักเป็ดไอเป็ดนี่มันจริงๆเลย ชาร์จรอชาร์จรอชาร์จรอใครอย่าเข้ามานะชาร์จรอนะชาร์จรอนะบอกว่าชาร์จรอโอ้ยเป็ดบินโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง โอ้ย แอบมันแอบมันไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น โอ้ยอย่าเข้ามา บอกว่าอย่าเข้ามาโอ้ย ไฟไหม้ โอ้ยยัง โอ้ไฟไหม้ว่ะ โอ้เป็ดโดนเต็มๆเฮ้ยอดทนไว้โอ้ยยังรอดอยู่โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยเอา3 4 5ก่อนเร็ว3 4 5ลุม3 4 5ก่อนเฮ้ยเป็ดเราร่วมแรงร่วมใจกันเอา3 4 5ก่อนเร็ว เราต้องสามัคคีกันนี่แน่ทำดี เฮ้ยมันไม่ยอมไป มันไม่ยอมไป เอาให้3 4 5ก่อนเร็ว ไอ้เป็ดร่วมแรงร่วมใจก่อนตอนเนี้ยนี่แน่ เป็ดจัดการอย่าให้มันขึ้นมาได้โอ้โหเป็ดเอ้ยไม่ได้ดูเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็ดมันเหมาเลยว่ะ เป็ดเอา3 4 5ก่อนแล้วมันหนีนี่แน่เหลา เป็ด เป็ด เฮ้ยเป็ดเราเอา3 4 5ก่อนลุม ไอ้เป็ดมันโดดไปไหนวะน่ะ ไม่โดนว่ะ เฮ้ยทำดีทำดีเป็ดทำสวย ไอ้มันไปแอบแล้ว3 4 5เฮ้ยไอ้เป็ดล่วงมาวะน่ะเอาเป็ดเป็ดอดทนไว้เป็ดเอ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเอ้ยโดนไอพ่นโอ้โหเกือบล่วง ทำดีเฮ้ยดักก่อน โอ้ยอุตส่าห์ดักแล้วเหลาโอ้ยโอ้ยเป็ดมาช่วยหน่อยดิเฮ้ยเป็ด นี่แน่โอ้ยเฮ้ยเป็ดลุม ไอ้นี่แม่งมิตรแท้ไม่มีอยู่จริงว่ะเฮ้ย โอ้ยแม่ง นี่แน่นี่แน่3 4 5นี่แน่เป็ดเฮ้ย3 4 5มันยื้อ มันรอดได้ไงวะ เฮ้ยเป็ด3 4 5มันรอดว่ะนี่แน่ไม่รอดเราช็อตเนี้ยตาพลังรอเอ้ย มา1 1เป็ดโอ้ยอุ้ยเป็ดโอ้โห เรียบร้อย ไอ้เป็ดมันโหดว่ะเฮ้ย อ่ะโอเคไปเกมต่อไป ก่อนที่จะติดนะเอ้ยแต่เกมนี้ถือว่าสนุกเลย ถือว่างานดีเลยเดี๋ยวว่างๆมาเล่นอีก